สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามา หา กินแบบ อีสานอีสานบ้านเรานะคะ วันนี้ปุ๋ยจะพามาลงหนองค่ะ จ้ามื้อนี้สิมาสอนเหนียวแล้วจ้าพอพอดีย่ามนี่เนาะน้องนี่มันสิมีเหนียว เหนียวแมงจีซ้อน
นะ
เขาเอิ่นว่าหยังว่าแมงตับเต่า ปุ๋ยก็เลยสิลองมา สอนกินแรงลองเบิ่งเนาะว่ามามันสิมีบ่
แม่เบิ่งแม่ใส่
นี่น้องนี่เด้อจ้าอุปกรณ์บ่มีหยังหลาย มีคุน้อยไว้ใส่เนาะแล้วก็มีสวิง
แม่เข้าใจ
นี่เด้อสิให้ให้เบิ่งตัวอย่าง เหนียวแมงเหนียวกินแซ่บเด้อ นี่ฮะบ่ได้ง่ายๆเด้ โอ้ยหมาก็อยากเข้ากล้องนำแท้ๆนี่นี่ไอเอาขึ้นมาให้เบิ่งดู หยิบขึ้นมาให้เบิ่ง นี่จ้าอันนี้เขาเอิ้นแมงเหนียวนั่นนี่แหละ แมงเหนียวตอนอันนี้คือว่าให้
แต่ว่ามัน
ลองสอนเบิ่งบ่ทันได้ทันได้ลงน้ำว่ามันมีบ่พอดีมันมีเนาะ
แม่เขาสอน
ก็เลยเดี๋ยวสิพา มาสอนเด้อมื้อนี้สิพามาสอนเหนียวเด้อ ดูนะคะว่าจะได้หรือเปล่า ตอน เด้อจ้าสิพามาสอนเหนียว ได้ไหมมันสิได้บ่ เคยเห็นอยู่ แมงเหนียวกันนั่นนี่ล่ะ แมงเหนียว ใช่เลย น้องนี่ อุ๊ย
แม่มือบัง
ให้ลูกชายไทย
แม่มือบัง
เขาก็เอามือออกค่ะ มันก็บ่ได้บาดละลายเนาะมันได้เทื่อละตัวสองตัว
แมงตับเต่าหน่อยก็มี
นี่เขียดหน่อย
งั้นหน่อยว่าเอา เพื่อนว่าเขาเดี๋ยวบอกให้หลายตัวหนึ่ง
บ่บ่เป็น
เขียนลงน้ำ
หนาวเด้
เปื่อนถั่วแม่เบิด
พอแล้วสต็อปไปก่อน ค่ะแล้วก็ คือ เหนื่อยมาก คือปุ๋ยก็ ซ่อน เมื่อยจ้ะหอบเลย ปุ๋ยสอนมาได้สักพักแล้ว ตอนนี้ก็ สิพ่อแล้วจ้าเมื่อยแล้ว อ้อมน้องจ้าอ้อม ทางนี้อ้อมมาปู มาพี่ ก็สิมาให้เบิ่งผลงานเด้อจ้า นี่ค่ะ ปุ๋ยได้แมงอันอุ้ยยานมันกัด คือปุ๋ยได้แมงอันนั้นนำแมงแมงดาแมงดามันกัดเนาะ บ่กล้าจกเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้สิให้เบิ่งนิ้วนี่จ้าคืออันนี้คือนิ้วที่ปุ๋ยสอน สอนมามึงยานี่นี่ เฮาสิเอาไปไปแกงเอาไปทอดก็ได้เด้อแล้วแต่ แต่มัก
โอ้ย
ดำ ดำขอมือหน่อย ดำขอมือหน่อย ดำขอมือหน่อย
มันบ่อยดอกมือ
ดำ
เดียว
ดำดำขอมือหน่อย
ขึ้นมันได้
ดำขอมือหน่อย เร็วๆขอมือหน่อย มึงอย่าทำให้กูหน้าแตกดิ ดำ โอ้ยหมาก็ได้ นี่จ้าปุ้ยสิให้เบิ่งผลผลงาน นี่แมงดาอุ้ยมันสิกัดมือข่อยนี่นี่อันนี้คือแมงดาปุ้ยได้แมงดานำ นี่คือเหนียว ก็บ่หลายปานใดพอแกงเนาะ เดี๋ยวสิสอนอีกจักรอบหนึ่ง ตอนนี้มาซึ่งพักซะก่อนเมื่อย นี่แมงดาเดี๋ยวสิ นี่คือ อุ้ยมันกัด <laughs> เอาแค่นี้ก่อน ตกใจดิ เอาใหม่เอาใหม่หัวยังเป็นคนขี้ตกใจอยู่ อย่าลืมนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
ไอ้ย่ามาตอนไหน
นี่ได้กระปูน้ำเด้อ เอาไอเวียนี่ ตัวลูกไส้ยังบ่ขึ้นอยู่
แม่ไม่ ว่า
สวัสดีค่ะ
แม่อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเลย อืม
แม่ไอ้แมงตานี่นี่ไอ้มันกัดมืออยู่นี่
เรียนมาแห้ง บ่ได้ย่านเด้
จ้านี่ก็คือแมงนี่อยู่ที่ ที่ปุ้ยไปสอนมาเด้อจ้าปุ้ยได้ทำการล้างน้ำสะอาดมาแล้วเตรียมทำกับข้าว นี่นะคะเผื่อใครไม่ไม่เคยเห็นแมงนี่แมงเหนียวเนาะ นี่เด้อหน้าตาเป็นจังสี่ล่ะก็ได้บ่หลายดอกจ้าเพราะว่า สอนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมือใหม่เดี๋ยวปุ้ยสิสอนให้ สอนอีกเนาะอันนี้ให้เบิ่งเป็นตัวอย่างใครบ่เคยเห็นเนาะ ปุ้ยสิเอามาแกงใส่ใบชะพูนะคะ นี่ก็คือแมงดาเนาะสิเอาไปทำน้ำพริกก็ได้ แมงจับเต่านะคะสีดำๆนั่นแมงจับเต่าเนาะ แมงอันนั้นน่ะมันยังสงสัยลูกชายเป็นคนเอาอันนี้ปุ้ยบอกกินนะคะเดี๋ยวสิเอาออกอยู่ จ้านี่ให้ดู ที่ให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวปุ๋ยสิเอาไปทำกับข้าวเดี๋ยวสิหน้าตาออกมาเป็นจังไดเดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อจ้า ค่ะ